สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษานะครับ เข้าสู่การใช้งาน Microsoft Excel เราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าสร้างตารางข้อมูลตามรูปแบบข้อสอบ ใส่เส้นขอบ เติมสี ใส่ข้อมูล ผสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง ข้อที่สองนะครับ คำนวณค่าสูตรเวลาสอบนะครับ อ่านชัดๆเลยนะครับ สองจุดหนึ่ง ก็บอกว่าเงินโบนัสคิดสองเท่าของเงินเดือน สองจุดสอง เขาบอกว่าค่าคอมมิชชั่นคิดจากยอดขายนะครับ โดยมีเงื่อนไขก็คือถ้ายอดขายตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คิดค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ายอดขายตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่ง ถึง แปดหมื่น คิดค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองจุดสาม หักค่าประกันสังคม สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือน สองจุดสี่ คำนวณเงินเดือนที่ได้รับ ข้อที่สามนะครับ คำนวณค่าด้วยฟังก์ชันพิเศษ หาผลรวม ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ค่าเฉลี่ย ข้อที่สี่ สร้างแผนภูมินะครับ กำหนดชื่อแผนภูมิเป็นรายงานเงินเดือนพนักงาน รูปแบบก็คือแผนภูมิเส้นแบบเรียงซ้อน โดยนำเสนอข้อมูลเฉพาะผลรวม ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ค่าเฉลี่ย ไปดูกันเลยครับ โจทย์เขาจะพิมพ์ตามนี้นะครับ เป็นรายงานเงินเดือนพนักงาน มีชื่อพนักงาน โดยมีพนักงาน สี่ คนนะครับ โดยมีเป็นนายก นายข นายค ก็จะมีเงินเดือน เงินโบนัส ยอดขาย ค่าคอมมิชชั่น ประกันสังคม และเงินเดือนที่รับ สิ่งที่จะต้องหาก็คือผลรวม ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด และค่าเฉลี่ย อ่ะ ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้นักศึกษาเปิด Microsoft Excel ขึ้นมาครับ ไปที่ Start แล้วก็เลือก Microsoft Excel เสร็จแล้วเวลาสอบให้คลิกที่ Workbook เปล่านะครับ เสร็จแล้วข้อสำคัญในการสอบก็คือการบันทึกไฟล์ขั้นตอนนะครับ วิธีการที่ง่ายนะครับ ให้นักศึกษาคลิกที่ไอคอน Floppy Disk ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกไฟล์ หรืออีกหนึ่งวิธีไปที่ไฟล์บันทึกเป็นนะครับ เลือกคำว่า Desktop ก็คือเราจะเซฟงานไว้ที่หน้าจอ อ่ะ คลิกที่ Desktop ตรงนี้ครับชื่อไฟล์แนะนำนะครับให้พิมพ์เป็นชื่อ นามสกุลของนักศึกษานะครับ เสร็จแล้วให้คลิกปุ่มบันทึก อ่าหลังจากนั้นเราจะได้ เริ่มทำกันเลยนะครับเราจะเริ่มทำตามแบบฝึกหัดนะครับขั้นตอนแรกจะมีปุ่ม zoom in zoom out ตรงนี้นะครับให้นักศึกษาปรับขยายตามความถนัดของนักศึกษาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราจะพิมพ์ชื่อของตารางไปก่อนก็จะเป็นรายงาน เงิน เดือน พนักงานที่ เอ หนึ่ง เสร็จแล้วกดปุ่ม enter นะครับ เอ สอง เราจะพิมพ์เป็นหัวตารางช่อง เอ หนึ่ง เราจะพิมพ์เป็นชื่อพนักงาน เสร็จแล้ว คลิก pointer ไว้ที่ด้านนอกเพื่อให้ cursor หายไปให้จำไว้ว่าความกว้างของคอลัมน์มันจะต้องมากกว่าข้อความเสมอ เนี่ยครับข้อความเกินคอลัมน์เพราะฉะนั้นให้คลิกให้ cursor มันหายไปเสร็จแล้วเอาเมาส์ไปคลิกระหว่างคอลัมน์ A กับคอลัมน์ B คลิกซ้ายค้างไว้ขยายออกมาประมาณนี้นะครับ คอลัมน์ B พิมพ์ต่อเลยครับเป็นเงินเดือน เงินเดือนนะครับ เสร็จแล้วกดลูกศรที่คีย์บอร์ดไปทางขวาเงินโบนัสครับ ยอดขาย ค่า คอม มิชชั่นนะครับ อ่าตรงนี้ให้ขยายความกว้างของคอลัมน์ต้องมากกว่าข้อความเสมอ อันต่อมาเป็นประกัน สังคม ขยายออกมาครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเป็น เงินเดือนที่ได้รับ ขยายออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อพนักงานครับมันมีอยู่สี่คนก็เป็นนายก นายขอ นายคอ และนายงอ เสร็จแล้วนะครับเขาจะให้หา ผลรวม ค่าสูงสุด ค่า ต่ำสุด ค่า เฉลี่ย เสร็จแล้วนะครับตรงเงินเดือนโจทย์เขาจะเป็น สามพัน โดยมีคอมมาและจุดทศนิยมสองตำแหน่งอันเนี้ยแนะนำให้นักศึกษาใส่เป็นตัวเลขไปก่อนนะครับ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่แปดศูนย์ศูนย์ สองสามศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็น สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อมาเป็นยอดขายนะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน สามหมื่นสามพัน แล้วก็สี่หมื่นสี่พัน ตามลำดับนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะเริ่มทำสิ่งแรกก็คือการผสานเซลล์และจัดกึ่งกลางนะครับ ให้นักศึกษาดูสังเกตเราจะพิมพ์ถึงคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ G แถวที่หนึ่ง ให้ขั้นตอนแรกให้นักศึกษาคลิกคุมตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง จี หนึ่ง ครับ วิธีการทำ เอา pointer คลิกกลางช่อง เอ หนึ่ง คลิกซ้ายค้างไว้ลากคุมถึง จี หนึ่ง เสร็จแล้วเลือก ผสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันจะทำการประสานเซลล์และจัดกึ่งกลางให้ เวลาสอบถ้ามันมีการกำหนดตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ให้คลิกที่ส่วนนี้นะครับตามแบบฝึกหัดจะเป็นตัวหนาก็คลิกที่ตัว B ขีดเส้นใต้ก็จะเป็นตัว U หลังจากนั้นเราจะทำการตีเส้นขอบนะครับ ให้นักศึกษาคลิกที่ช่อง เอ สอง คลิกค้างไว้ลากคุมถึง จี สิบ เสร็จแล้วนะครับไปที่เส้นขอบ เลือกเส้นขอบทั้งหมด เราก็ทำการตีเส้นขอบทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการผสานเซลล์ตรงช่องผลรวม ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ค่าเฉลี่ย ตรงนี้นะครับ ให้นักศึกษาจำไว้ว่า ให้ทำทีละแถวนะครับคลิกแต่ เอ เจ็ด ถึง บี เจ็ด ผสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง เอ แปด ถึง บี แปด ผสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง เอ เก้า ถึง บี เก้า ผสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง เอ สิบ ถึง บี สิบ ผสานเซลล์และจัดกึ่งกลาง อ่าต่อมานะครับ ช่องว่างเขาจะให้เราใส่สีพื้นหลัง เพราะฉะนั้นให้เราคุมตั้งแต่ A C สาม ถึง ซี สิบ มันจะมีส่วนที่เพิ่มมานะครับ ให้เรากดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับ ลากตั้งแต่ ดี เจ็ด ถึง จี สิบ แล้วก็ลากส่วนที่เหลือก็คือ อี สาม ถึง จี หก เสร็จแล้วนะครับ เวลาเราใส่สีพื้นหลังให้จำไว้ว่าเลือก Paint Bucket หรือถังสีนะครับ คลิกตรงสีเติม ตามแบบฝึกหัดจะเป็นสีเทา คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดตาม ตัวอย่างของ แบบฝึกหัดที่เขาจะให้เราทำนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มในการสูตรการคำนวณครับ ดู ข้อที่สองเขาบอกคำนวณสูตร สองจุดหนึ่ง เขาบอกว่าเงินโบนัสคิดสองเท่าของเงินเดือน เราก็ดูเลยครับ เงินโบนัสคือช่องนี้ครับคิดสองเท่าของเงินเดือน ผมจะทำให้ดูว่าคิดจากช่องนี้นะครับเวลาสอบทุกครั้งที่มีการคำนวณให้นักศึกษาใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เขาบอกว่าเงินโบนัสคิดสองเท่าเงินเดือนก็คลิกที่เงินเดือน เวลาสอบนะครับบวกจะเป็นเครื่องหมายบวกลบเป็นเครื่องหมายลบคูณใช้เครื่องหมายดอกจันหรือสตาร์หารใช้เครื่องหมายสแลชอันนี้เขาบอกว่าเงินโบนัสคิดสองเท่าของเงินเดือนอ่าเราก็ได้เงินเดือนแล้วสองเท่าเอาไปทำอะไรครับคูณก็ใส่ดอกจัน แล้วก็เลขสองเท่านั้นนะครับ เมื่อได้สูตรครบแล้วกด enter หนึ่งครั้ง เราก็จะได้ เงินเดือน สามพัน คิดสองเท่าก็เท่ากับ หกพัน เสร็จแล้วนะครับนักศึกษาสังเกตดูดีเมื่อเราได้ คอลัมน์ ซี สาม เท่ากับ หกพัน สูตรจะอยู่ตรงนี้นะครับเท่ากับ บี สาม คูณสอง ถามว่า ในขอในคอในงอตรงนี้นะครับ คิดเหมือนกันไหมคิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคในการ Copy สูตรนะครับโดยคลิกที่ช่อง ซี สาม ตรงนี้ครับสูตรจะเท่ากับ บี สาม คูณสอง เสร็จแล้วเราจะ Copy สูตรลงมาไปที่มุมขวาด้านล่างของเซลล์ B ซี สาม นะครับไปที่เซลล์ ซี สาม เสร็จแล้ว ทำตามนี้ครับลากลงมาถึง ซี หก อ่ะมาดูกันนะครับไปที่มุมขวาด้านล่างของเซลล์ ซี สาม คลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมาถึง ซี หก เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ครับ ง่ายไหมครับอ่าโจทย์นี้เราเคลียร์เรียบร้อยนะครับโจทย์เงินโบนัส ต่อมา มาดูครับ สองจุดสอง เขาบอกว่า ค่าคอมมิชชั่น คิดจากยอดขายอ่ายอดขาย หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คิดค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ายอดขายตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง แปดหมื่น คิดค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้นักศึกษาสังเกตดูนะครับตัวเลขตรงนี้ถ้า ศูนย์ ถึง สองหมื่น จะเป็นค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ถ้าเป็นตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปมันจะเริ่มเปลี่ยนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาสอบเราจะเอาตัวค่า สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวนี้มาเป็นตัวเปรียบเทียบอ่ะเราย้อนกลับไปดูที่ โจทย์นะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็คือตรงนี้คิดจากยอดขาย อ่ะมาดูกันนะครับยอดขายตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะยอดขายตรงนี้นะครับ จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัวเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สอง ศูนย์ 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 แล้วก็หนึ่งก็คือ ค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับค่า สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะตรงนี้พี่จะถามว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มากกว่าหรือน้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ครับอ่านักศึกษาคิดดูดีครับตรงนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มากกว่าหรือน้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ให้เวลาคิด สาม วินาทีครับ อ่ะพี่เฉลยแล้วนะครับ โจทย์นี้คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มันน้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ให้จำไว้ว่าปลายแหลมอยู่ด้านไหนด้านนั้นน้อยกว่าเสมออ่ะเราจำแบบนี้ไว้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัวนี้น้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ก็คือตัวสีแดง เสร็จแล้วกลับไปดูที่โจทย์ตรงนี้นะครับ ให้จำไว้ว่าไอ้เมื่อกี้ที่เราดูคิดในการคำนวณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็คือตัวนี้ครับ มันตกอยู่ช่วงไหนครับ มันตกอยู่ช่วง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ถูกต้องไหมครับ คิดค่าคอมมิชชั่นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราได้เทคนิคตรงนี้แล้ว ให้เราดูตรงนี้ดีๆนะครับว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มันตกช่วง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คิดค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราไปดูเทคนิคนี้เลยครับ ในการทำไม่ยากครับ ให้ใช้เทคนิคตามนี้นะครับ อ่ะเวลาสอบถ้านักศึกษาเจอฟังก์ชันถ้าเงื่อนไขถ้าให้ใช้ฟังก์ชัน if นะครับ คลิกที่ เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ เอฟ เอ็กซ์ แทรกฟังก์ชันเลือก if คลิกตกลง ตรง argument ของฟังก์ชันให้นักศึกษาลากให้สามารถคลิกตัวเลข หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราคลิกเลยครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เปรียบเทียบเมื่อกี้เลยครับ น้อยกว่า สอง ศูนย์ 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 ถ้าเราใส่ครบ มันจะเปลี่ยนจาก true เป็น false ก็คือ ถ้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน น้อยกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน เป็นจริง อ่า ตอนนี้มันเป็นจริงนะครับ เสร็จแล้ว value is true ก็คือถ้ามันเป็นจริง เมื่อกี้เราดูแล้วว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มันตกช่วง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คิดค่าคอมมิชชั่นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นให้นักศึกษาคลิกที่ ดี สาม คูณ ห้า เวลาสอบสำคัญมากครับ เขาบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาใส่สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ไปได้เลย เสร็จแล้วมันมีสองเงื่อนไขนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้ว value if false คลิกตัวเดิมครับ ดี สาม คูณ เงื่อนไขเมื่อกี้เขาบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็นจริง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จริงต้องตรงกันข้ามเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องครับ เสร็จแล้วคลิกตกลง ทำเหมือนเดิมครับ Copy สูตรไปที่มุมขวาด้านล่างของเซลล์ อี สาม ลากลงมาเลยครับ เรียบร้อย โจทย์นี้เคลียร์นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ดูโจทย์ต่อ เขาบอกว่าหักค่าประกันสังคม สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือน อ่ะ ตรงนี้ดูต่อครับ ประกันสังคม สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนตรงนี้ อ่า ดูครับ ทุกครั้งที่คำนวณใส่เครื่องหมายอะไรครับ เท่ากับถูกต้องครับ เสร็จแล้วคลิกที่เงินเดือนเลยครับ เมื่อกี้เขาบอกคูณกี่กี่เปอร์เซ็นต์ สิบก็เอาไปคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ สูตรเขาแล้วกด enter เหมือนเดิมครับ คลิกที่ เอฟ สาม เห็นไหมครับ สูตรจะเท่ากับ บี สาม คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ copy สูตรลงมาเลย ง่ายไหมครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ สิ่งสำคัญ เราจะหาเงินเดือนที่ได้รับ อ่ะ เงินเดือนที่รับตัวนี้นะครับ ให้นักศึกษาคิดเองนะครับว่าเอาแต่ละคอลัมน์มาบวกหรือลบกัน อ่า ตรงนี้ โจทย์นี้จะเหมือนเราเป็นพนักงานขายนะครับ ง่ายๆครับ ทุกครั้งที่คำนวณใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ตรงนี้ เวลาเราเป็นพนักงาน ชื่อพนักงานเราไม่เอามารวมกับเงินเดือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาเงินเดือนตั้งครับ เงินเดือนเราได้ สามพัน เราทำงาน เราได้โบนัสเพิ่ม เอาไปทำอะไรครับ บวกหรือลบครับ อย่าคิดนานตรงนี้ครับ อ่ะ เราทำงานเราได้เงินโบนัสเพิ่ม เราก็เอาไปบวก คลิกที่เงินโบนัส กรณีตัวอย่างนะครับ สมมุติเราขายสินค้าได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เงินยอดขายจะเข้าบริษัทหรือเข้ากระเป๋าเราครับ ถ้าตามหลักเงินเข้าบริษัทนะครับ ส่วนเราเป็นพนักงานขาย เราจะได้มาเป็นค่าคอมมิชชั่น เราได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มบวกหรือลบครับ ตอบเลยครับ อ่า บวก ก็คลิกที่ค่าคอมมิชชั่น เสร็จแล้วเราทำงานเราถูกค่าประกันสังคม เอาไปทำอะไรครับ อย่าคิดนานครับ อย่าคิดนาน เอาไปลบประกันสังคม ก็จะได้ตามนี้นะครับ สูตรจะเป็นเท่ากับ บี สาม บวก ซี สาม บวก อี สาม ลบ เอฟ สาม ได้สูตรครบแล้วกด enter ครับ ดูนะครับ สูตรตามนี้เลย แล้วก็ลากลงมาได้เลยครับ เป็นการ Copy สูตร เสร็จแล้วดูต่อครับ ต่อมา เราจะหาผลรวมค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ค่าเฉลี่ย โอ้โห อันนี้ง่ายมากๆครับ ให้จำไว้ว่าให้เราเลือกคุมตัวเลขช่วงที่เราต้องการหา ของผมจะเลือกคุมตั้งแต่ ซี สาม ถึง จี หก นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันติดประสานเซลล์ คอลัมน์ B เราจะไม่นำมารวม เสร็จแล้วไปตรงนี้ครับ ซิกมา เห็นไหมครับ มันจะมีให้เลือกเป็นผลรวม ค่าเฉลี่ย นับตัวเลข ค่ามากที่สุด ค่าน้อยที่สุด สิ่งที่เราไม่เอาก็คือนับตัวเลข เพราะฉะนั้นมาดูต่อครับ ผลรวมตรงนี้เราก็เลือกเป็นผลรวม เห็นไหมครับ มันจะหาให้ทุกคอลัมน์เลย ง่ายไหม เทคนิคนี้ง่ายและเร็วนะครับ เสร็จแล้วต่อมาหาค่าสูงสุดอย่าลืมมันคุมมา ห้า แถว เราเอาแค่ สี่ แถว ก็คลิกพื้นที่ด้านนอก เลือกคุมใหม่จุดเดิมครับ กดลูกศรลงมา ค่าสูงสุดเลือกเป็นค่ามากที่สุด คลิกด้านนอก คุมใหม่ครับ ค่าต่ำสุด เราก็เลือกเป็นค่าน้อยที่สุด คลิกด้านนอก คุมใหม่ ค่าเฉลี่ย เราก็เลือกมาเป็นค่าเฉลี่ย ง่ายไหมครับ ตรงนี้เราก็จะได้ตามนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมา จะเป็นวิธีการหาค่านะครับอของนักศึกษาก็จะได้สี่ตามนี้เนาะ ขั้นตอนต่อมาก่อนที่เราจะหาแผนภูมิในข้อที่สี่ เวลาสอบนะครับ ให้นักศึกษาเลือกคุมข้อมูลที่เป็นตัวเลขทั้งหมด เสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกมันจะมีเทคนิคที่ใส่คอมมาและจุดทศนิยมสองตำแหน่ง ให้คลิกตรงนี้ครับ สไตล์จุลภาค อ่า คลิกเลย จะใส่คอมมาและจุดทศนิยมสองตำแหน่ง อ่า เวลาสอบเราจะติดปัญหา เจอตรงนี้ครับ ถ้าเจอเครื่องหมายชาร์ปแบบนี้ ให้จำไว้ว่าขยายความกว้างของคอลัมน์ ก็จะได้เป็นตัวเลขเต็มแบบนี้ อ่า ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วแบบฝึกหัดข้อที่สี่ เขาจะบอกเลยว่านำเสนอข้อมูลเฉพาะผลรวมค่าสูงสุด ค่าต่ำสุด ค่าเฉลี่ย อ่า เรากลับไปดูที่แผนภูมิของเราครับ ตรงนี้ อ่า เราก็เลือกคุมข้อมูลเลยครับ เลือกคุมแต่ เอ เจ็ด ถึง จี สิบ นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ Ribbon แทรก เราจะแทรกแผนภูมิก็คลิกที่ Ribbon แทรก เสร็จแล้วให้นักศึกษาคลิกที่แผนภูมิที่แนะนำ เสร็จแล้วเลือกแผนภูมิทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมโจทย์เขาบอกว่าให้เลือกแผนภูมิเส้นแบบเรียงซ้อนนักศึกษาก็ไล่หาดูครับคำว่าแผนภูมิเส้น ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วเลือกเมนูย่อยครับไล่ดูแผนภูมิเส้นแบบเรียงซ้อนมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเลือกตามนี้เลยครับคลิกปุ่มตกลง เราก็จะได้แผนภูมิมาแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เขาบอกว่าชื่อแผนภูมิให้เปลี่ยนตามชื่อตามนี้ครับชื่อแผนภูมิเป็น รายงาน เงิน เดือน พนักงาน เสร็จแล้วกดปิดได้เลยครับ คลิก Move Tool เสร็จแล้วกดย่อแบบนี้ครับ อันนี้จะทำให้ดูจะได้เห็นเต็มนะครับเสร็จแล้วให้นักศึกษาเอาแผนภูมิไว้ด้านล่างของตารางให้เอาเมาส์ไปชี้ตรงเส้นขอบของแผนภูมิจะเป็นเครื่องหมาย Move Tool Move Tool ก็คือการเคลื่อนย้ายวัตถุนะครับคลิกซ้ายค้างไว้ คลิกซ้ายค้างไว้ลากลงมาตรงนี้ครับไว้ด้านล่างของตารางเสร็จแล้วปล่อยเมาส์ ขยายความกว้างของตารางอ่าแบบนี้ครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้โจทย์ Excel ในการคำนวณเห็นไหมครับเทคนิคที่ง่ายและเร็วนักศึกษาเข้าใจไหมครับตรงนี้ไม่ยากนะครับเสร็จแล้วก่อนที่จะส่งข้อสอบอย่าลืมคลิกไอคอน Floppy Disk หนึ่งครั้งเป็นการเซฟงานล่าสุด ไม่ยากนะครับขอให้นักศึกษาโชคดีกับการสอบสอบผ่านทุกคนครับ